ม่วนพี่น้อง ม่วนพี่น้อง แม่หมอนม่วนมื้อนี้ มื้อใดก็บ่ท่อมื้อนี้เด้อ แม่หมอนม่วนเด้อพี่น้องเด้อ ดนๆ เห็นกันเทื่อหนึ่ง มาตกตะลึงว่างามแท้ งามแท้ มาเบิ่งพี่น้อง
ข่าวดีเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีข่าวดีสิบอก
มีข่าวดีแต่ตอนนี้ยัง
อุบไว้ก่อน
ยังบ่ฮู้ดอก
อุบไว้ก่อนว่าข่าวดีเรื่องหยังเนาะ
ว่าข่าวดีเรื่องหยังก็ยังบ่เว้า
เอาเดือนใด เดือนใดข่าวดีนี่ เดือนที่ 2 บ่
ให้มันเป็นจริงซะก่อน เพราะว่ายังบ่ฮู้ แต่ว่าต่อไปก็ให้มีข่าวดีกับครอบครัวแม่หมอนเนาะ ต่อไปนี่ก็ได้ อันนี้เฮาลมกันเล่นซิวๆ ไปเนาะ พอได้ม่วนไป พอให้พี่น้องใน FC ดีใจ โอ้ย สิดีใจ สิเข้าลมนะ
เออ อันนั้นข่าวดีหยังเด้เนาะ
ข่าวดีหยังเด้กะ
อุบไว้ก่อน
ยังบ่ฮู้เนาะ แต่นี่แม่หมอนก็ยังเว้า ยังบ่ฮู้ แต่ว่าขอให้มีข่าวดีต่อๆ ไปนะ บาดนี้นะ แม่หมอนบ่สนใจ แต่ว่าภาคปฏิบัติครอบครัวเฮามันบ่ได้เป็นคือเพิ่นเว้า
แม่นๆ
เออ อันนั้นเพิ่นมโนไปเอง ที่เพิ่นเว้าให้แต่ละช่องแต่ละช่องเนาะ ให้ครอบครัวแม่หมอน
แม่น
มโนไปเองทั้งนั้น
เรื่องความจริงมันบ่ได้มีหยังเนาะ
มีแต่แต่งสถานการณ์เอาทั้งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องอื่นที่ออกมาเว้าให้เจ้าแหละ เขาแต่งสถานการณ์
ช่องอื่นที่ออกมาเว้านั่น คือแต่งสถานการณ์เอาหมด ค่าคืบออกศอก ค่าศอกออกวา
เฮาก็ยังเงิน
อันนี้แม่หมอนยิ้ม เห็นแม่หมอนยิ้มอยู่ เพราะว่ามันบ่มีมูลความจริง แต่งสถานการณ์เอา แม่หมอนบ่สนใจพี่น้องเด้อ อยากเว้าหยังก็เว้าไปโลด คันบ่เมื่อยเว้าเนาะ <laughs> ให้เว้าไปผู้เดียว
เฮาก็ยิ้มสู้
ให้เว้าผู้เดียวได้ แม่หมอนบ่ฮับเอาเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่หมอนบ่ขอฮับ ให้เพิ่นเว้าผู้เดียว
เออ เดี๋ยวเพิ่นอันนั้น อันหยังอีก 2-3 เดือนนี่แหละเพิ่นสิมีข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อ หากก็ยังบ่ทันบอกข่าวดีหยัง อุบไว้ก่อนแม่หมอนว่า พู้นแหละ ถ้าเพิ่นเฉลยอยู่ในช่องเพิ่นพู้นแหละพี่น้อง ข่าวดีกะ
โอ้ย บ่ บ่ ยังบ่เว้าแบบนั้น